เดี๋ยวครับวันนี้ผมจะพามาชมบ้านเดี่ยว2ชั้นหมู่บ้านคุณาลัยอยู่เทียนทะเลนะครับ เป็นหลังมุมสวยงามมากเลยนะครับ หลังนี้หลังใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ อันนี้ยังไม่รีโนเวทนะครับ พรุ่งนี้คุณลุงเขาจะมาตัดต้นไม้นะครับทำความสะอาดนะครับ เมื่อกี้ไปดูข้างในมาสวยงามมากเลยนะครับ ข้างในใครซื้อหลังนี้รับรองว่าประทับใจมากเลยนะครับ อันนี้เป็นประตูข้างหน้านะครับ แต่ยังเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าข้างหลังนะครับ เดี๋ยวพาเข้าข้างหลังนะครับ มีครัวนอกครัวในด้วยนะครับ อันนี้ครัวนอกนะครับ อันนี้พื้นที่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นครัวในนะครับ อันนี้เป็นครัวในนะครับ อันนี้ยังไม่ตกแต่งนะครับ ยังสวยงามขนาดนี้เลยนะครับ ยังไม่ตกแต่งนะครับ แต่คิดว่าตกแต่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หลังนี้นะครับ ให้ดูภายในนะครับ พื้นยังเอี่ยมอยู่เลยนะครับ ว่าเป็นหลุมในระดับนะครับ มีห้องแขกโถงห้องรับแขกนะครับ ตู้โชว์นะครับ ชั้นวางทีวีนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ ห้องน้ำล่างนะครับ ยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เลยนะครับ สุขภัณฑ์ยังใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ห้องนอนชั้นล่างนะครับหนึ่งห้องนอนล่างนะครับ อันนี้ห้องเก็บของเดี๋ยวพาไปชมข้างบนนะครับ พาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ข้างบนสวยงามมากเลยนะครับ พื้นเป็น น่าจะเป็นลามิเนตนะครับ สวยงามสภาพนี้ 80-90% เลยนะครับ นี่ห้องนอนข้างบนนะครับ หนึ่งห้องนะครับ ห้องนอนข้างบนนะครับ นี่ห้องนอนข้างบน สวยงามมากเลยนะครับ ม่านเมินยังสภาพปิ้งอยู่เลยนะครับ สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับอันนี้ตู้ built-in นะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งแต่เจ้าของเดิมน่าจะทำเป็นห้องพักนะครับ ตกแต่งอย่างดีสวยงามเลยนะครับ น่าจะเป็นห้องพักนะครับ ในห้องนอนนะครับ มีตู้ built-in อะไรเป็นเสร็จเลยนะครับ สภาพบ้านสวยมากเลยนะครับ หลังนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ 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 เจ้าของบ้านเดิมตกแต่งไว้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ มีชุด built-in ตู้ built-in มีครบทุกอย่างเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ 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 ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะครับ มีห้องน้ำส่วนตัวหนึ่งห้องนะครับ สภาพสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ สวยงามมากเหมือนกันครับ เหมือนบ้านไม่ได้ใช้เลยนะครับ สภาพนี้ยัง ใหม่มากเลยนะครับ ถือว่าบ้านหลังนี้ สภาพสวยมากตั้งแต่ซื้อมาคิดว่าหลังนี้น่าจะเป็นหลังที่ สะอาดที่สุดนะครับ แล้วก็ดูสวยงามที่สุดนะครับ ตกแต่ง น่าจะง่ายหลังนี้นะครับ ที่เป็นศาลประจำบ้านนะครับศาลพระภูมิประจำบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตัดต้นไม้ให้นะครับ จะได้ถูกหวย รวยเบอร์นะครับ จะได้ทำให้สวยๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ผมพาไปดูด้านข้างนะครับ พรุ่งนี้จะเก็บกวาดแล้วครับ พรุ่งนี้เก็บกวาดนะครับ ไปดูด้านข้าง ประมาณนี้นะครับผมหมู่บ้านคุณาลัยนะครับ ซอย 12/4 นะครับ สวัสดีครับ